ก็ถ่ายอยู่แล้ว
โอ้ปืนมาเลย
คัดซีน
กระเด็น อืมมันมืดเหลือเกิน
เออจริง
โหลดอยู่ใช่ไหมเจมส์
โหลดอยู่แหละ
อ๋อโอเคกูเชื่อมึง
แล้วก็ลงลิฟต์มา
นี่เราเข้าไปในบ้านนี่ เสียงทีวีหรือไม่
คนกำลังดูละคร
<laughs> ดูละครไม่เกี่ยวกับอะไรกับเกมนี้เลย เสียงไม้น้องนัดนั่น
สุดยอดเลย
โอเคเราเข้ามาแล้วไงต่อเนี่ย
นี่มั้งกูไม่โอ้ยเชี่ย
โอ้ยวางมา
เดินตรงประตูเดินเข้าตรงประตูมันภาวะมาเลย
วาร์ปเลยเหรอ
อืมรอเสียง
โอ้ยเชี่ย
เดี๋ยวปิดไมค์ให้เดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดไมค์เอง
โอ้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 ชิดชิดชิด
Resident Evil
เมือง Resident Evil
กำแพงเลื่อนได้
<coughs> อะไรเนี่ย
เอ้ย
อ่ะกำแพงเลื่อนได้แต่ไปไม่ได้อ๋อนี่ไงไปได้
เปิดลิฟต์
เอ้ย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 ทำไมหลอดไฟมันไล่แตกวะ
ลัชเหรอ
กด E เปิดประตูแดง เฮ้ยทำไมเป็น
มีเสียงอะไร
มันขึ้นยี่ห้า
เสียงอะไร
ยี่ห้ายี่สี่เฮ้ยซ่อนเหรอ
ไม่รู้พี่เขา ให้ซ่อนเหรอเออน่าจะให้ซ่อนมั้ง อ่ะปิดประตูหาพ่อมึงเลย
ก็บอกไม่เข้าวะ
โอ้แอบจังกัดด้วยนะ เอาปิดประตูจะปิด
ไอ้พลี
ไม่ไม่ไม่มีใครเข้าห้องกูแล้วไอ้เหี้ย อ๋อยี่สิบห้ายี่สิบสาม
แอบนานห้ามแอบนานห้ามแอบนาน
อ๋อห้ามแอบนานเหรอ
มันมีเวลานับถอยหลังอยู่
โอ้ชิตผีเต็ม
ผีไหนวะยังไม่เห็นตัวเลย
ไม่รู้วิ่งหาลิฟต์ละ มันล็อกอยู่ต้องหาอะไรเปิด
ไม่ลิฟต์เหรออ๋อทางเก่านี่หว่า
นี่เราอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย
โอ้โหพี่เจมส์
หลอดไฟแตกหลอดไฟแตก
อยู่ไหนวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแขน
โอ้ย เฮ้ย
เห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
เฮ้ยเชี่ย
นี่นี่
เชี่ยวิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
อ๋อเนี่ยเจอลิฟต์แล้วอยู่ไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่จะรีบเร็วอะไรอยู่นะ
มามามานี่มานี่ไฟไฟไฟอยู่ตรงนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอใครพิซซ่าเหรอ
เจอเจอลิฟต์
เออ
ลิฟต์อันเก่าแล้วอันใหม่
อันใหม่มั้ง
อันใหม่ แล้วเข้ายังไง
ความวัตถุประสงค์คืออะไร
ตัวอะไรไม่รู้ตัวคนใหญ่เลย
เด็กมันเป็นเด็กอะ ดูดีแน่
เด็ก
โอ้
Resident Evil
โอ้โอ้โอ้มันจะ โอ้
หรือว่าต้องหาของอะไรสักอย่างมาแก้ป่ะ
เป็นไปได้
วิ่งแล้ว วิ่ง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 
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟแตกเจมส์
กูเห็นกูเห็น
อยู่ไหนอันนี้มันลิฟต์เก่านี่หว่า
มันอยู่ฉันต้องการกุญแจห้องเพื่อปลดล็อกสิ่งนี้
แล้วคนใจจะหาจากไหนอ๋อตู้
เปิดประตูค้างไว้ดีกว่า
อ๋อเปิดตามเก้
เกมมันมาแล้ว
พี่พี่ ปิดประตู
ไอ้นี่เหรอ ต้องหากุญแจ กุญแจน่าจะอยู่ตามประตูแดงหรือเปล่าโอ้วันที่
อ๋อไอ้เจมส์ตายอ๋อไอ้เจมส์หลบนานเกิน
เอ้า แปดอีกแล้ว อ๋อหลบนานเกิน
ไอ้หลบนานเนี่ย ไม่จริง
อ๋อต้องหากุญแจฮะอ้าวไอ้ยอย่าบังกันดิอ้า
อ้าว
มันไม่มีประโยชน์มันไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอะไรสำคัญ
ไม่มี ตามเก๊เลย แยกย้ายกันก็ได้
อ๋อใครเดินชนพี่
ใครอยู่ใครอยู่ข้างหน้าไม่มีไม่มีอ่าน้องทันแบบนี้
อ๋อ อันนี้ไม่มีใช่ไหม
กุญแจ
โอ้ยเหี้ย
ไม่มีประโยชน์ พี่ผีเจอไปแล้ว
อ่ะ
เปิดมันต้องเปิดกุญแจตามเกตแหละเพราะมัน มันมีอยู่ห้องเดียวที่มัน
แจ
โอ้ยเหี้ย
เปิดได้ ไม่มีประโยชน์เลย
ไม่มีประโยชน์ อย่าลืมเปิดห้องแดงไว้นะ
ไอ้นี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวแล้วเหรอไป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 ที่ลิฟต์อ๋อไปที่ประตูดิ
ประตูอยู่ทางนี้
ประตูนี่ประตูนี่กลับไปกลับไปกลับไป
ไปไหนเจมส์
ไม่อยู่ทางนี้เลย
อู้อู้อู้
โอ้ต้องเป็น
อู้นี่นี่นี่
โอ้ยเป็ดเจมส์เป็ด
วิ่งหมดแล้ววิ่งหมดแล้ววิ่งหมดแล้ว
มันอยู่ตรงไหนผมไม่รู้อ่ะ
เอาเอาลงกันตรงนั้นแล้ว
เอาชิบ
แย่ละ
โอ้ยมันมันวิ่งวนมาหาผมเนี่ย
เจอประตูแล้ว กด E นี่กุญแจ
นี่ประตูเปิดแล้ว มันมีคน
กด F เพื่อเก็บ ไอ้เหี้ยกุญแจกุญแจเก็บโคตรนานเลย แล้วยังไง
อ๋อแล้วก็ไปเปิดลิฟต์ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยโซฟาลอยได้
โซฟาเลยได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโซฟาลอยได้
เออวะ
เฮ้ยผมไปไหนไม่ได้เลยอะมันดักผมว่า หายแล้ว
ไปช่วยน้องนัดไหม
แล้วต้องไปไหนต่อเราได้กุญแจแล้ว ไปที่ลิฟต์เหรอ
ตามหาไม้ก็
เอาเลยเอาเลยเอาเลย น้องรัฐสวัสดี
ผมวิ่งผมวิ่งมาตรงไหนแล้วเออนี่ไงเจอแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คงไม่เอามันมาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
เนี่ยมันมันกดลิฟต์ไม่ได้มันต้องหาห้อง
อ๋ออีกห้องหนึ่งเหรอ
เหมือนมันเหมือนเหมือนมันจะมีอีกห้องหนึ่งนะที่เปิดได้
ว้า ว้า
นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้เลยเลยเลย
ว้า
เปิดเปิดเร็วเปิดเร็วเฮ้ยห้อง
ลิฟต์เข้า
security
เปิดแล้ว
โอ้อยู่ทางขวาอยู่นู่นเลยนี่หว่า
เปิดแล้วเปิดแล้วลิฟต์ใช้ได้ยัง
กำลังตามเสียงไปกำลังตามเสียงไป
เปิด
วันนี้ต้องเป็น
พี่เจมส์พี่เจมส์สวัสดีไปไปหาลิฟต์กันเถอะ
อ่ะได้ได้แล้วเหรอ
นี่เปิดหรือปิดแล้วล่ะ
เปิดเปิดแล้ว
ไปเลยไปเลย
ตามมาเอาลงร้านอาหารแก้วน้องแอป
กำลังตามเสียงไว้อยู่
เอาเชียร์ลิฟต์ยังไม่เปิด
ลิฟต์ยังไม่เปิด
อันนี้มันลิฟต์ไม่ใช่ลิฟต์นี่
เปิด อ๋อไม่ใช่ลิฟต์นี่เหรอ
ลิฟต์ไหน
อ๋อนี่ไงเจอพี่พีแล้วโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
ตามมารีบตามมาเดี๋ยวเปรตมันจะมา
เฮ้ยเสียงมันใกล้จังวะ
มันคงไม่ได้มาแถวเนี้ย
เราวิ่งไวกว่านั้นไม่เป็นไรหรอก
เอ้ยไปหาตรงไหนนะ
ห้องแดง เราก็เปิดทิ้งไว้ เป็นที่แอบ เราต้องไปเปิดมันเมื่อมันมีลิฟต์เดียวเหรอ
มันจะใช่ อ่ะไปรอกันที่ลิฟต์เลยเดี๋ยวพี่ไปกดเอง
ตรงนี้ ตรงนี้ห้องแดง รอที่ลิฟต์ใช่ไหม
อ๋อนี่ไงลิฟต์เหรอ อ๋อนี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้ว
ใช่ใช่เปิดแล้วเปิดแล้วงั้นก็ต้องรีบมา
เข้าไปเข้าไปเอาอีกไม่นะไม่
เดินไปไหน
ต้องรีบมาต้องรีบมา
ไม่
ทางนี้คนละทางเว้ย
ไม่ใช่ทางนี้
ไม่ได้แล้วเสียงอะไรวะ
ลิฟต์เปิดแล้ว
ได้ยินเหมือนกัน
อยู่ไหนรอน้องเบนก่อน
มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคภาพตัดแล้วครับ
ไม่ไม่ต้องรอเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ภาพภาพดับแล้วภาพดับแล้วมาเลยไปเลย
เออเจมไปก่อนไม่จริง แล้วกูอ่ะ อ๋อกูกำลัง
เปิด ที่ไหนวะเนี่ย
เสียงอะไรเนี่ย
โอเค
มันล็อกอยู่
อ้าว อ๋อโอเคกูตกใจคิดว่ากูติด
เสียงใครร้องไห้
โอ้โหเหี้ย
อุ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยเอาหุ่นไร
โอ้โหหุ่น
ถ้าปิดไฟ
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ล็อก
มันมีปิดไฟเปิดไฟ หรือว่าอะไรวะ
ใครร้องไห้
โอ้อะไรวะเนี่ย ใครมันเอาหุ่นบ้าบอคอแตกมาอยู่ที่อยู่ที่นี่มันเยอะแยะวะ
มันต้องมีสัก มันต้องมีสักตัวที่ขยับได้
เอ้ยเดี๋ยวแอบแอบไม่ได้อ๋อ
ห้องนี้เปิดได้
โทษ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เจ้าของไอ้เดี๋ยวน้องแนทอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออให้พี่เจมส์นำก่อน
เฮ้ย
ห้องการเวลาเหรอ เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
โอ้ยเชี่ย
เฮียแปะหน้าจอ
ธรรมดาธรรมดา หัวใจผมมันตายได้ไปแล้วไม่รู้สึกอะไรแล้ว
หัวใจตายด้าน
ตายได้ไปแล้ว
เปิดผีออกแล้วเราก็ตายเลยเหรอ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่หรอกเว้ยทุกคน
บรรยากาศใน
ทุกคนจะตายหมดแล้วเว้ย
บรรยากาศรอบๆไม่โอเคจุดประสงค์ใหม่
ทุกคนจะตายหมดแล้ว
วางสามอะไรเนี่ยวางหลังเนี่ย
อะไรเนี่ย จุดประสงค์ใหม่วางสามลิช
มันไม่ใช่เว้ยทุกคนจะตายกันหมดแล้วที่วิ่งอยู่นี่คือวิญญาณ
บนศาลเจ้า
<laughs> วิญญาณออกจากร่างมาแล้ว
เหรอ
เอาอีกแล้วเจออย่างนี้อีกแล้วไม่ชอบเว้ย
เบื้องหลังปริศนา
เฮ้ย
วางสามเรื่องบนศาลเจ้าเพื่อเปิดทางออก
อ๋อทุกคนอยู่ไหนอะ
ต้องหาอะไรอ่ะ ไม่รู้
อยู่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อไอ้นี่เปล่าไอ้กระมังเนี่ย
ละมังเฮ้ยตัวอะไร
ใช่ ไม่ใช่
ไม่รู้อะ
นี่อะไรวะเนี่ย
มันไม่ได้ให้เราให้เราเก็บอะไร
โอ้เชียพี
ได้ยินเสียงอะไรก็เดี๋ยวหยุดก่อน
ไอ้นี่ไงใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่
โอ้
เสียงอะไรอะ
เจออะไรด้วยนี่ไปไม่ได้
เสียงอะไรวะ
โอ้ย
อ๋อนี่ไงไอ้ก้อนหิน
เฮ้ยอะไรกันวะ
เฮ้ยผีผีผี
อ๋อไอ้ก้อนหินนี่แล้วก็ไปใส่นั่นใช่ไหม
เฮ้ยเชิงเทียนวิเศษ
ว้าหวัดดีหวัดดี
ผมอยู่บนเชิงอ่าว โอ้ไม่เห็นมันไม่เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมันมัน
อืม
นั่นแหละ
มัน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 
ไม่ดีพี่เจียมไม่ดี
มันมันวิ่งไล่พี่
โอ้
มืดเลย
โอ้เฮ้ยผมอยู่เฮ้ยเฮ้ยผมไม่เป็นไร
เอ้ยเหี้ยผี
ผมผมอยู่บนเชิงเทียนพิเศษมันมันไม่เข้าใกล้ผมเลย
แล้วมันต้องเก็บอะไรเนี่ย
ไม่รู้เจอแล้วว่ะไอ้เศษหินอะไรสักอย่างเนี่ย
แต่นี่ต้องวางให้ศาลเจ้า
หาตรงไหนว่าเศษหิน
ในศาลเจ้าอยู่ไหนอะ
ร้องไห้ก็นั่งร้องไห้ไปไม่ต้องวิ่งมาหาก็ได้
โอ้โหนี่คือรูปหน้าตาที่แท้จริงของมันนะโคตรน่ากลัวเลย
ไม่ดีนะ
อ๋อมันเป็นหินแบบนี้เหรอ
เชี่ยอย่าทำผมเลยพี่
หรือ
มันมีเอ้ยมันมีพวกกิ่งมันขวางประตูด้วยอ่ะต้องเผาเหรอหรือไงเนี่ย
อ๋ออีอีหินนี่เหรอ
ผมเจอเชิงเทียนพิเศษอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้เหมือนกันคืออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ใกล้
หิน
เจอน้องเบนเฉยเลย
หินนั่นนี่เหรอ
เอ๊ะกำลังงงอยู่ว่าไอ้หินนี่มันต้องไปไหนเนี่ย
แล้วมันมีกิ่งขวางประตูอยู่ต้องเผาไงอ่ะ
หินไหน หินอ๋อมานี่มานี่ตามรู้แล้วผมผมเดาออกแล้วมานี่ตามมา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 มันมีเชิงเทียนวิเศษอยู่ตรงนี้นี่ไงมีแท่นอยู่ตรงนี้ลองวางได้มาวางได้ไหม
ไอ้นี่เหรอ
ใช่ไหมวางได้ปะ
วางไงอ่ะ
มันมีตรงนั้นมีตรงนี้ไม่ทำอะไรวะ
เฮ้ ยอย่าอ้า
เนี่ยมันเหมือนมีแท่นอะไรสักอย่างเนี่ย
ต้องหาศาลเจ้าสิอันนี้ไม่ใช่ศาลเจ้า
ไม่ใช่ศาลเจ้าเหรอ
เจอหินแล้วยัง
เดี๋ยวพี่เจมส์ตายหลายรอบแล้วนะ
เจอหินแล้วยังไม่ทันได้วางเลย
เฮ้ย
กำลัง
ศาล
เสียงมันไล่หลังอ่ะ
งงอยู่เหมือนกันว่าหิน
เจ้าศาลเจ้าศาลเจ้า
นี่มันไล่มาละ
แม่งมาละแม่งมาละแม่งมาละมันมาหาผมละมันมาหาผมละ
ไอ้นี่เหรอศาลเจ้า อ๋อนี่ไง อ๋อหินมาวางนี่
มีกี่อันนะ
สามอันอะ
แล้วที่มึงถืออยู่วางได้กี่อันอันเดียว
เต็มแล้วอะแสดงว่าต้องหาอีกอันหนึ่งเหรอ
หินมันไม่เหมือนกันแน่เลยอะต้องไปหาอีก
ช่วยด้วยน้องโดนไล่
นั่นดินั่นไปเจมไปหาหินอีกอันหนึ่ง
โชคดีนะแค่นั้นแหละที่พี่ทำได้
ขวาร้ายซ้ายบันไลโอ้ย
อะ
โอ้ยเหี้ย
โว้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  ตามฉันมาไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
สวัสดี เยอะ
เราเอาหาพ่อมึงนะเจมส์
ไอพี่มึงวิ่งมาทำไมวะ
แสดงว่ามีสามอันแน่เลยหินอะ
ก็ต้องสามอันนี้เลยมีแท่นให้วางสามอันเนี่ย
เมื่อกี้เหมือนเจออันนึงอะแต่สีต่างโคตรเลย
ทางดับเพลิงเก็บไปนะ
อยู่อยู่นี่ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
งั้นเราต้องช่วยตามหาสิ
ความปลอดภัย
โอ้ไม่จริงเจมส์หน้าผี
แต่มันมีเหรียญหนึ่งที่มันมีกิ่งขวางอยู่วะ
ใช่ไงหน้าผีใช่ไหม
เราจะเผาออกไงเนี่ย เจ๊ เจ๊อย่า
ผีผี
อ๋อนี่ไงหินนี่โอเค
สวัสดีน้องนัท เจอใช่ไหม
เจอแล้วอันหนึ่ง
ไม่เจอ
ไม่ไม่ทางเจ้าผีเจอ
ไม่รู้อันเดียวกันปะ
มันอยู่ใกล้ผมมาก
โอ้ถ้าเดินแอนิเมชันผมมันโคตรแย่เลยมองไม่เห็นเลย
ใช่พี่ถึงเปลี่ยนไงล่ะ
ดูต้องเปลี่ยนกลับไปเหมือนเดิม reset ทั้งหมดเลย
อย่า reset ตอนนี้เลยมันนี่มันจะ bug อ๋อหินคนละแบบจริงด้วย
อุ้ยมันอุ้ยมันอยู่ใกล้ผมมากเลย
อ๋อคนละแบบ
คนละแบบ
ใช่ใช่สีมันจะสีคนละแบบ
เราต้องหา เราต้องหาสีอะไรอีกอะ
หาอันสุดท้ายอะ
อันสุดท้ายปะ
อันสุดอันสุดท้ายมันโดนไอ้กิ่งขวางอยู่อ่ะ
เราต้องหาสักอย่างเป็นแท่งที่ป้ามาเผาไม้อะ
เออ เทียนเหรอ
เทียน
เทียน
ถ้าเทียน
<laughs> เออเออลองลองไปที่เทียนดูลองไปที่เทียนดูเผื่อเทียนอาจจะเทียนอาจจะ
เทียนมันอยู่ตามเทียนมันอยู่ตามหาดจำ
spawn อะไรก็ได้นะเพราะตรงเทียนมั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 นมีมันมีแท่นอะไรสักอย่าง
อ๋อน้องไอ้นี่เหรอ
ลองไปดูเทียนดู
อยู่นี่อะ
เอ้ยตัวอะไรผ่านไปวะ
ระวังนะ
ผมน่าจะจำได้อยู่แถวนี้แหละนี่เอานี่เทียนอะไรเนี่ยอ๋อเทียนตรงหินนี่หว่า
เนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้อ๋อนี่หิน
เออเนี่ยมันเหลืออันสุดท้ายอะมันต้องหาอะไรมาเผาแน่เลย
น่าจะเป็นที่เทียนแหละที่เทียนที่เป็นผมบอกว่าเป็นแท่นน่ะแท่นอะไรสักอย่างเชิงทีวิเศษอ่ะ
ที่น้องบอก
ไม่ได้ไม่ได้
เยอะๆอ่ะ
สังเกตวิเศษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงอยู่ใกล้ พี่พี
อ่ะโอ้ย ไอ้วัวเชียนี่อ่ะ
ตายผมตายไปแล้วเรียบร้อย
ไม่มีใครบอกเลยมาตามมาด้วย วิ่งเดินไปดูเรียบร้อย
เลยเงียบไงกูพยายามหนีอยู่ไอ้เหี้ย มึงเข้าใจว่ากูตะโกนไม่ค่อยไหว สิ่งที่กูทำได้แค่อมยิ้มอะ
ผมยิ้มคือไม่มี
อุ้ยห้องอะไรนี่ เอาเอาฉันไปที่ไหนเอาฉันไปที่ไหนที่อบอุ่นนี่อะไรอะตุ๊กตาเหรอ
สลิงมัน
ไหนอยู่ไหน
ชิบหายแล้ว อ่าอยู่ไหนกันอะ นี่จำจุดได้ละอ่าอยู่ไหนอยู่ไหนพี่มาตรงล็อกล็อบบี้อะอ๋อน้องบินอยู่นี่
จะรู้ไหมเนี่ย ไหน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 ตรงไหน
ฟรี
เกมอยู่ไหน
นี่แบบไฟ
โอ้โหวนลูกมากเลยอ่ะ
นี่นี่น้อง นี่นี่น้องบินตามมาทางนี้
เราต้องหาอะไรมามาเผาไม้เหรอ
เนี่ยห้องเนี้ย อะไรวะเนี่ย
มันต้องมีอะไร
ตุ๊กตานี่เหรอ
เอาฉันเอาฉันไปที่อบอุ่นพี่เอาฉันไปที่อบอุ่นอ๋อโอเคโอเคโอเค
เฮ้ย
อ๋อผิงไฟ
ไปไปไป
นี่นี่
ไหนเอ้
ฉัน
อยู่นี่นี่
ยตุ๊กตา
จะพา
อยู่
มาเจม
เจ้าไปนะเจ้าหมีน้อย
อยู่อยู่พี่เจมอยู่พี่เจมอยู่อยู่พี่เจมอยู่ตอนนี้อยู่พี่เจม
เจมอยู่ไหน
อยู่ตรงเตาผิงโอ้ยโอ้ยตามตะวันสิโว้ย
โอเคพี่ไปรอไอ้เจมตรงนั้นละ
เฮ้ย อันนี้ใส่ยัง
ยังยังยังไม่ได้ใส่ พี่พี่วิ่งไปรับไอ้เจมก่อนให้
แพ้
อยู่นี่ตามมาตามมาตามมา
เจมคนดูได้ดู
แพ้ที่ไปตามตรงนั้นไปนะมันวิ่งมาหาพลีไป
ไอ้เจมอยู่ไหนเนี่ยไอ้เจมเนี่ยไปตามตามกู
เฮ้ยมันมามันมามันมา มันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
รอรอมันทีรอมันที
ตามกูมา ตามกูมาเจมมามันนิ่งหรอพ่อมึงเลย
กูบอกมาไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้พูด โอ้ปอดกู
จำได้มันเดินมาแถวเนี้ย
นี่ตามมาเอาไอ้เชี่ยมึงไปไหนนี่
ไม่ใช่พี่
นี่ไง เตาปิง รอมันที
ผมผมมาอยู่ที่ตาผู้หญิงแล้วมาเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไอพี่
อ่ะเอาไปเผาแล้ว
ไอพี่
เนียนได้ไหม
ไม่จริงอย่าตาม
เนี่ย
ไป
ผมมาอย่าทำผมเลยพี่
ไปตรงนั้นไปไปไป
มาข้างหน้ามาข้างหน้า
เฮียกูจำได้คนที่ตามกูมันเป็นไอ้เจมไม่ใช่เหรอทำไมกลายเป็นผีวะ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ก็กูตามไปทีมันก็เป็นพลี
ทางไหนวะอุ้ยทางอุ้ยมันอ้อมมันอ้อมัมันฉลาดมันฉลาด
บอกไอ้เจมไอ้เจมตามกูมาห นหลังมาไอ้เหี้ยผีไอ้สัส
เหี้ยมึง
อ่านี่นี่ไปไปไหน
หนีพี่เจมส์หนีหนีหนี
รอพี่เจมรอที่พี่เจมรอที่
วิ่งเลยวิ่งเร็ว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 วิ่ง
วิ่งเร็ว อาเกียร์มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอา เอาตุ๊กตาหมีไปเผาใช่ไหมเมื่อกี้
พอแล้วพอแล้ว
แล้วก็เดียประตูเปิด
โอ๊ยเปิดแล้วหนีหนีหนี
วิ่ง
หนีเร็ว
ไอ้เจมไปไหน
คัดซีนเนี่ย
อมอง
อ๋อ
อมองกุส
เอาผม
อ่าจบ part แรกแล้ว หรือเปล่า
ประตูเปิดเปิด
เปิดประตูเปิด
อย่านะ
หรือเปล่า
จำสเกล
เฮ้ยจบแล้ว
มันภาพไม่เห็นขยับอ๋อ cutscene cutscene อ่าจบแล้ว
End of chapter chapter one นะเฮ้ยต่อไป chapter
เนี่ย
End of chapter one
ทำไม
จบ
ต่อไป
มันง่ายจังเลยง่ายมากเลย
แล้ว
ต่อไป chapter สอง
จริงเหรอ ขอที่บอกว่าง่ายนี่ก่อนก่อนเริ่มเกมนี่แม่งวุ่นวายชิบ
ง่ายจริงเหรอ
ยัง
หาย
เรานั่งแหก
ไม่เคยตายเลย
เรานั่งแหกปากกันอยู่เมื่อกี้
ผมผมหัว
ไอพีมันวิ่งไปหาผีแล้วกูวิ่งตามไปมันผีวิ่งไล่ตามเหมือนกัน
หัวใจผมมันตายได้ไปแล้วไม่รู้จะไปแล้ว
เตะออกเซิร์ฟเลยอ่ะ
เตะไปเลย